ชาวเน็ตตีกันวุ่น พระเอกคนนี้ออกจากช่องวันแล้วจริงหรอ บิ๊กเซอร์ไพรส์กันแบบสุดๆ เมื่อพระเอกหนุ่มสุดฮอตเจษเจษฎ์พิพัฒน์ได้เปิดตัวเล่นซีรีส์วายครั้งแรก โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของปี โฟร์ Minutes ประกบคู่กับไบเบิล วิชภาสและเมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของเจษก็พบว่าได้มีการเปลี่ยนช่องทางการติดต่อรับงานเป็น Be On Cloud แล้ว งานนี้ทำเอาหลายคนสงสัยกันใหญ่ว่าเจษออกจากช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วหรอ และคำตอบที่ได้ก็คือเจษยังไม่ได้ออกจากช่องวัน สามสิบเอ็ด แค่เปลี่ยนคนรับงานเท่านั้น นอกจากนี้อินสตาแกรมของช่องวันก็ยังลงโปรโมทซีรีส์เรื่องใหม่ให้เจษด้วย